เมื่อชัยชนะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงวิจารณ์ ช้างศึกต้องเผชิญอะไรบ้าง คุณเคยคิดไหมว่าชัยชนะที่ดูเหมือนคว้ามาได้ง่ายๆกลับกลายเป็นจุดตัดสินความไม่พอใจของแฟนบอลไทยอย่างรุนแรง นี่คือเรื่องราวของทีมชาติไทยที่ชนะฟิจิ สามถึงศูนย์ ในศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศซึ่งกลับสร้างความรู้สึกขมขื่นให้ผู้ชมมากกว่าความยินดี แม้ผลการแข่งขันจะเป็นที่น่าพอใจในแง่ของคะแนนแต่บรรยากาศในโลกโซเชียลกลับเต็มไปด้วยเสียงตำหนิซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวังที่สูงเกินจริงจากทีมชาติไทยซึ่งมีอันดับโลกเหนือกว่าคู่แข่งถึง สี่สิบแปด ขั้นแต่การเล่นที่ดูไม่มีรูปแบบชัดเจนกลับทำให้แฟนบอลรู้สึกผิดหวังอย่างมาก แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดคุณรู้หรือไม่ว่าทีมชาติไทยมีโอกาสยิงประตูมากมายจนนับไม่ถ้วนแต่ทำไมจึงสามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้แค่สามประตูเท่านั้นนี่คือประเด็นที่หลายคนเรียกได้ว่าการใช้โอกาสที่สิ้นเปลืองซึ่งกลายเป็นจุดวิพากษ์วิจารณ์หลักในโซเชียลมีเดีย And this is the part most people miss ทีมชาติไทยไม่ได้ต้องการแค่ชัยชนะแต่ต้องการการเล่นที่น่าประทับใจการเคลื่อนบอลที่มีความหลากหลายและการจบสกอร์ที่เฉียบคมแม้ว่าฟิจิจะเป็นคู่แข่งที่อ่อนกว่าแต่การที่ทีมชาติไทยไม่สามารถแสดงศักยภาพทั้งหมดของตัวเองได้กลับกลายเป็นจุดที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่างเปล่า แต่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อต้องเจอกับทีมอันดับ ห้าสิบแปด ของโลกอย่างอิรักนี่คือความท้าทายที่ทีมชาติไทยต้องเผชิญในนัดชิงชนะเลิศซึ่งมีผู้เล่นตัวสูงใหญ่แข็งแกร่งและทักษะการเล่นฟุตบอลที่เหนือกว่ามากถ้าทีมชาติไทยยังคงมีปัญหาการจบสกอร์แบบเดิมๆแล้วจะสามารถผ่านด่านนี้ไปได้จริงหรือไม่ แต่ในทุกความท้าทายมักจะมีโอกาสเสมอนี่คือโอกาสที่ทีมชาติไทยจะได้พิสูจน์ตัวเองให้แฟนบอลเห็นว่าพวกเขาพร้อมสำหรับบททดสอบที่แท้จริงไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรขอเพียงให้ช้างศึกแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้บนสนามให้สมกับที่ได้เป็นตัวแทนของชาติ คุณคิดว่าทีมชาติไทยควรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเพื่อคว้าชัยชนะในนัดชิงชนะเลิศอย่าปล่อยให้คำวิจารณ์มาบั่นทอนกำลังใจแต่จงเปลี่ยนมันให้เป็นพลังขับเคลื่อนวันนี้เราอาจไม่พอใจในฟอร์มการเล่นแต่วันหน้าเราจะพร้อมที่จะเชียร์และให้กำลังใจเสมอเพราะไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรทีมชาติไทยก็คือความภาคภูมิใจของเราทุกคน มาพบกับบทสรุปของทุกความสงสัยในนัดชิงชนะเลิศคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาที่สนามกีฬากลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีนี่คือเวลาที่ช้างศึกจะต้องก้าวออกมาคว้าชัยชนะเพื่อความสุขของคนไทยทั้งประเทศ กอล์ฟเบนเทเก้ ที่มาของภาพ